นะคะเมื่อกี้ก็มีสายเข้าก็เลยต้องรับโทรศัพท์ไปนะคะแล้วทีนี้เราจะฟังนะคะนี่ก็คือฟังไตเติ้ลที่น้ำกล่าวเกริ่นนะคะณณณสถานที่นี้ณสวนธรรมแห่งนี้คือสวนธรรมวิโมกข์นะคะว่า เอ่อ เอ่อจะจะกราบเรียนคุณตานะคะให้ได้พูดพูดเป็นเอ่อเป็นปรากฏการณ์แล้วก็ฝากไว้ ฝากไว้นะคะให้เป็นสมบัตินะคะคุณตา เชิญค่ะพูดได้เลยนะคะพูดแบบเมื่อเช้าเนี่ยที่ตาพูด
พบ แม่ชีน้ำครั้งแรก นั่งวงบนนั่งร่วมวงเขากำลังทำอะไร ก็เลยนึกออก ถามในในที่วงนั้นกลุ่มนั้น ว่าวิธีแยกกายออกจากจิตทำยังไง แล้วก็อะไรมาร มันมาผจญ เขาว่าไม่ให้แผ่เมตตาหรือหรือหรือจะให้แผ่หรือจะทำยังไง แม่ชีก็ตอบมาอย่างชัดเจน นะก็เลยเห็น ความรู้ความสามารถเข้าใจ ในแม่ชี ก็เลยสนใจ ต่อมา เห็นแม่ชีมาอยู่กับลูกสาวไอ้ไอ้ แม่ชีธัญญานะ ที่บ้าน จะมาตั้งเป็นศูนย์สวนธรรม ก็ยิ่งประทับใจ ก็เลยติดตาม เห็นว่ามันจะเป็นไปได้ ก็เลยลงทุนสร้างที่พัก นะครับเดี๋ยวนี้หมดไปหลายหมื่นแล้ว ก็คิดว่าจะสร้าง สังคมหรือว่าสร้างโลก ให้มันก้าวหน้าให้ให้คนเข้าถึงธรรมให้ได้เยอะที่สุดเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ชีวิตบั้นปลาย คิดว่าคงอีกไม่นาน นะครับก็จะละโลกก็เลยอยาก ทำ ทำความดี ในในช่วง เวลาที่เหลือ จะพยายามขวนขวายจะพยายามหมั่นเพียรจะพยายามฝึกฝึกแล้วฝึกอีกฝึกแล้วฝึกอีกจนกว่าจะได้ธรรมะที่ใสสว่าง นะครับก็พยายามบำเพ็ญเพียรอยู่ ก็ประจำพรรษา กับหลวงตาสิริ หนึ่งพรรษาก็ได้อะไรมาเยอะแต่ก่อนนี้คิดแค่ว่า จะไปสวรรค์ แต่ไป รับธรรมะจากหลวงตาสิริ ท่านไม่เอา ท่านไม่ไปสวรรค์ ท่านจะไปนิพพานอย่างเดียว แต่ก่อนนี้เข้าใจว่านิพพานนี่จะต้องเฉพาะ พระอรหันต์หรือว่า พระที่บวชเท่านั้น ท่านบอกว่าโยมก็ไปได้ ขอให้ปฏิบัติจริง อันนี้ก็เลยประทับใจยิ่งยิ่งแม่ชีน้ำ มา จะตั้ง ศูนย์หรือว่าตั้งสวน ธรรมะ อะไรล่ะธรรมะ
วิโมกข์
ธรรมวิโมกข์ เอ๊ะวิโมกข์แปลว่าอะไร อ่าเพราะว่าเรียนเรียนยังไม่ถึงหรือว่าจำยังไม่ได้ท่านก็แปลให้ฟัง วิโมกข์นี่คือ ทางไปสู่ความสำเร็จหรือทางอะไรนะ
หลุดพ้น
ทางหลุดพ้นอ่า
มีสามอย่างหลุดพ้นด้วยปัญญา
ก็เลยถูกใจ ถูกใจมากอ่าไม่ได้คิดอะไรมากมายมีแต่จะสร้างสรรค์ สถานที่ให้มันเป็นสถานที่ ให้คนได้มีโอกาส มาศึกษามาอบรมมาปฏิบัติ นะครับความจริงแล้วก็ปฏิบัติมามากก็มากแล้วล่ะ ทั้งห้องแอร์ทั้งไม่ห้องแอร์ทั้งอากาศทั้งดินทั้งพื้นอะไรก็ผ่านมาพอสมควร นะธุดงค์ หลวงพ่อวิริยังก็ไปมาแล้ว อะไรนะเขาอะไรนะ ดอยอินทนนท์ ก็ผ่านมาแล้วนะครับก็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 ยังว่าตามภาษาของผู้สูงวัยจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างแต่ว่าคิดเสมอว่าช่วงเวลาที่เหลือน้อยนิดนี่จะพยายามสร้างความดี สาธุ
สาธุค่ะ ก็ขอให้คุณตาไปถึงความหลุดพ้นนะคะ ด้วยปัญญาที่ตามีอยู่แล้ว เชิญแม่ชีธัญพรค่ะ
ธรรมะสวัสดีเจ้าค่ะ คือ ความตั้งใจของแม่ชีก็ไม่มีอะไร มีแต่อยากจะดูแลพ่อแม่ แล้วก็มีความคิดว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาสวดมนต์มาอวยพรไว้ว่าทำบ้านให้เป็นวัด ก็อยากจะสานฝันตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่มาอยู่ที่นี่ ก็ได้ฝัน หรือว่านิมิตนะคะเห็นพระธุดงค์ มาให้ หรือว่ามาบอกหรือว่ามาสอนนะคะมาสอนบอกว่าให้ปฏิบัติธรรมสี่ปี คือเราก็ปฏิบัติแล้วทางฆราวาสมันก็ยังไม่ผ่าน แล้วก็ไป อยู่ที่วัดก็ยังไม่ผ่าน นะไปเดินธุดงค์ก็ยังไม่ผ่าน หรือว่าจุดจุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะต้องมาเริ่มต้นสานฝันที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สั่งไว้ว่าทำบ้านให้เป็นวัด ก็พยายามทำมาตั้งนานแล้วนะคะ คือแต่ว่าก็วัดใจตัวเอง ว่าสิ่งที่ตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองดูสิ่งที่ตัวเองพูด มันถูกต้องไหม มันดีไหม มันใช่ไหม แต่ว่ามันก็ยังไม่ผ่าน ก็เลยว่าถ้ามาได้ดูแลผู้มีพระคุณที่เราอาจจะมี ความห่วงใยหรือว่า มี
สายสัมพันธ์
สายสัมพันธ์ที่ผูกมัดอย่างที่ มีปริโภท ที่ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้เป็นโอวาทเราอาจจะติดตรงนี้หรือไม่แล้วก็เลยคิดว่า เอาพ่อเอาแม่มาดูแลทำบ้านให้เป็นวัดแล้วก็ทำที่นี่ให้ มีแสงสว่างในใจของคนทุกคนของลูกของหลานแล้วก็ผู้เฒ่าที่ไม่มีคนดูแลก็เลยพูดกับพ่อว่าอยากจะทำตรงนี้ ให้เป็น
ที่ดูแล
ผู้ดูแลผู้สูงวัยแล้วก็ให้ธรรมะท่านในระหว่างคือตายก่อนตายในตรงนี้เพราะว่าตัวเองเคยตายแล้วแต่มันไม่สามารถที่จะคุมจิตคุมสติ นะ ได้ก็เลยว่าจะมาฝึก นะฝึก ในการตายก่อนตายให้กับตัวเองแค่นี้แหละค่ะเป้าหมายของชีวิต
อ่า อ่าก็นี่ก็จะเป็น
สาธุ
และนี่ก็คือนะคะสาธุกับทุกท่านในปณิธานที่ดีงามนะคะ ธรรมย่อมเอ่อคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมนะคะแล้วก็ธรรมะจะจัดสรรบุคคลที่เอ่อมโนมโนสำนึกหรือมโนปณิธานนี่ไม่ห่างกันก็เพื่อรังสรรค์ธรรมที่มันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ น้ำดูเหมือนใจร้ายมาก น้ำนี่ดูเหมือนใจร้ายมากกับกิเลสทุกตัว น้ำจะไม่มีปราณีต่อหน้ากิเลสทุกตัวเลยเพราะน้ำกับน้ำจะเชิญชวนให้ทุกคนนี่มาอาจหาล่าเริงในอันที่จะทรงคุณธรรม ใช้ใช้ธาตุสี่ขันธ์ห้าของเราเนี่ยให้ทรงฤทธิ์ นี่คือมโนปณิธานของน้ำที่เป็นมาในทุกยุคทุกสมัยจนปัจจุบันนี้น้ำก็ยัง น้ำก็ยัง น้ำหนึ่งเช่นเดิมนะคะน้ำหนึ่งใจเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบของการตัดการละการวางเนี่ย มันจะสะท้อนให้เห็นนะคะมันจะสะท้อนหมู่เป็นกลุ่มเป็นเปิงเป็นเปิงใหญ่เลย การพบกันของเราย่อมไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ดังนั้นปรากฏการณ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะทำให้ทุกคนตระหนักนะคะ ย้ำเตือนแล้วก็ใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาท ในอันที่จะใช้วินาทีอนุวินาทีของเราเนี่ย ให้คุ้มค่าที่สุด ให้ยังกุศลให้ถึงพร้อมที่สุด แล้วก็ไม่มี ไม่มีประมาทอย่างนี้นะคะทีนี้คุณตาเนี่ย ก็ ก็เห็นมีวิสัยทัศน์ที่จะมองเห็นว่าเออ เราจะทำตรงนี้ให้สว่างรุ่งเรืองนะการพบกันและจากกันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องเดียวกันการพบและการจากเป็นเรื่องเดียวกันนะตา
อืม
การเกิดและการตายเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
ตาจะต้องฝึก ใช่ไหม
อืม
ตาเอาปรากฏการณ์นี้ฝึกเลย ทุกนาทีของเราคือฝึก เรามาเจอกันเนี่ยก็เพื่อฝึกเราจากกันหรือพบกันก็เพื่อก็เพื่อทำอ่าดังนั้นปรากฏการณ์ถ้ามันจะเกิดขึ้นจากเนี้ยมันย่อมมีเหตุปัจจัยที่ที่สะท้อนกันให้เห็นอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตาต้องเหมือนกับว่า
ฝึก
รันตัวเองกับความเป็นอนิจจังฉับพลันเลยนะ
อืม
ไม่อะไรอาวรณ์ตาจะดูว่า สิ่งปรารถนาของเราทุกอย่างเนี่ยมันยังเป็นความทุกข์ ศึกษาทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ว่าน้ำจะอยู่ไหนแต่น้ำจะอยู่ในใจทุกคน โอเคไหม
โอเค
โอเคแล้วตาจะเข้มแข็งแล้วน้ำก็จะไป เพื่อกำเนิดเมล็ดพันธุ์แห่งการตื่นรู้อย่างเงี้ยไม่หยุดนะคะน้ำหนึ่งจะไม่หยุด
อืม
โอเคไหมตา
โอเค
อ่าแล้วถ้างั้นถ้าน้ำไปหรือน้ำมาเป็นเรื่องปกติของน้ำไหม
เป็นเรื่องปกติ
เออเป็นเรื่องปกติแต่เราจะไม่ทิ้งปณิธานเราจะไม่ท้อได้ก็ไม่ถอยถอยได้ก็ไม่ถอนแม่ด้วยนะ
อืม อืม
เห็นไหม เนี่ยลงเนี่ยวัฏจักรนี้เรามาเพื่อ บารมีบารมีเหนือบารมีทำให้ยิ่งแต่ถ้ามันเหมือนเหมือนกันถ้าเราอยู่กับเหมือนอยู่กับครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยบางทีเราก็ยัง เรายังมีความคิดของเราอย่าว่าแต่น้ำเลยนะตาต่อให้ตาอยู่กับหลวงตาหลวงปู่หลวงตาตาก็จะมีมีความคิดของตาตาต้องเท่าทันความคิดตาเองว่าตาต้องการอะไรอย่างแท้จริง
อืม
แต่ว่าถ้าจากจากปรากฏการณ์ที่เห็นนะคะ ทุกคนทุกชีวิตนะคะวิวัฒนาการ เป็นที่น่าภูมิใจในลำดับหนึ่งมากนะคะก็ฝากไว้เป็นปรากฏการณ์เป็นบันทึกไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะสะท้อนให้ท่านทั้งหลายที่กำลังเดินทางภายในเนี่ยให้ได้ตระหนักแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นพลังใจให้กันนะคะร่วมกัน ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะคะ นะคะขอบคุณทุกปรากฏการณ์ที่ปรากฏขึ้นแล้วก็ที่พวกเราพบกันอาสาธุค่ะ
สาธ
สาธุนะคะสาธุกับคุณ
ส
ุ
ตา
าธุ
สาธุ
สาธุกับแม่ชี
อนุโมทามิ
สาธุ